สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับช่างช่องนะครับมารับชมนะครับ จะว่าโค้งสุดท้ายก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ครับปู่ศูนย์ห้านะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากับสามตัวแตกกับมาศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเนาะ กับ มาสามตัวโต๊ดนะครับพี่น้อง บรรยากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์บ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ครับพามาหาปูครับให้ปูย่ำให้ เอาตัวเข่งๆสามตัวเข่งๆคือเก่านะครับพี่น้อง อ่ามาหอดมาถึงนะท่านผู้ชม ครับ อ่านึกว่าปูบอยูครับปูพึ่ง <laughs> อยากจากยางมาได้ใส่เมื่อกี้พี่น้องนะครับเนาะ เอินหาปูปออยู่พี่ปูว่า <laughs> นะครับผมมาหอดมาถึงนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับพี่น้อง มาให้ปูยำให้เน้นให้สามตัวนะครับเนาะเพื่อสามตัว มาสามตัวอีกพี่น้องพองวดที่แล้วนี่ปูให้ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเนาะครับมันมาเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะมาสามตัวโตดพี่น้อง ครับท่านผู้ชมเอ้าหมกม่วง บ่เป็นบ่ปูปีนี่ โอ้หมกม่วงเป็นที่กันคือทั้งบ้าน
แห้งก็เป็น
นะครับเออ มันบ่จับลูกเนาะปูเนาะ
ครับ
อืม
แห้งไว้ละ
บ่จับลูก ครับ เอาจังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ครับ ย่างไปใส่มาปู
โอ้ยเด่นนี่มันใหญ่
อ๋อ <laughs> ที่แรกผมนึกว่าปูเขาไปหา ไอ้พระอาจารย์อยู่พุ่นบ่เนาะวะ
รถเขาไปสวมนี่ยังวะ
ครับปู
สายพานมันนั่นไหม
อันนี้รถไฟเจ้าค่ะปู
อืม
ใส่
นะ
นี่ค่ะ
ขั้นดำแล้วมันโตกหนาโตกมันท่านเปลี่ยน
อืม ครับ เอาเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วอ่าของปูเขา
อ๋อบ่ได้ใส่
เก้าศูนย์เจ็ดด้วยพี่น้องเด้อ เอ้ยศูนย์เก้าเจ็ดนาะปูเนาะ อืม ครับเอางวดนี้
เออโอ้ย
มาชมน้ำกันกราบนมัสการครับปู
อ่า
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู
เอาท่านผู้ชม
เออ
ค่ะสาธุ
เอาของชุดที่แล้วงวดที่แล้วไม่เบิ่งนะพี่น้องเด้อนี่ครับ ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับเนาะมาสามตัวโตดเอามาเบิ่งน้ำกันใกล้ๆมือมาแล้วครับผม จะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
สุดท้ายสงกรานต์
ครับ แล้วสงกรานต์ในโชคพอดีพี่น้องวันที่สิบหก
เบิ่งใส่กับชุดนี้รถบานนี่
อืม
ชุดใดล่ะชุดนี้เบิ่ง
ชุดนี้ที่ปูให้ตองวด
เออบานที่เอาสรุป
สรุปนะปู
โค้งรถเนาะ
อ่า
ค่ะ
ทายใส่กันรถเออ
ครับ
เอฟ ซี เบิ่ง มันจังบ่อันหลายตัวมันจังบ่อันนั่นอืม
ครับ
อืม มันคือเป็นจังซี่
อ่าเดี๋ยว
เรา
ครับปู
สิบหกเมษายน เมษายน สองห้าหกหก
อืม
อืม
นะปู
บัดนี้ก็สิ สรุปใส่รถนะอืมมามากกันบ่ได้ก็เบิ่งซุ่มมักซุ่มนี่ก็เบิ่งใส่ซุ่มนี่เออนะแล้วแต่
ครับ อืม อ่า ครับ
มันมักบ่คือกันเด้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ดวงใครดวงมันวาสนาใครวาสนามัน กูก็บ่สิบ่หลายตัวกูสิเอาแต่หลัก
อันนี้สี่ทิศนะปูเนาะ
อืม
เอาเลขไทยอ่า ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเอาเจ็ดมาตั้งพี่น้องเจ็ดแล้วก็แปดเก้าศูนย์ อืม
นี่ล่ะอืม
ครับ
เดี๋ยวชี้ไปเบิ่งเอามักตัวใดก็เอา
สี่ สี่ทิศก็จะได้เจ็ดหนึ่งสองแปด
อืม
สามเก้าศูนย์สี่
แต่ว่าผู้อยากให้ซื้อใส่ซุ่มนี้เลข
อ่าซุ่มใดปู <coughs> อืม
อืม ซุ่มนี้เป็นหลักเลย
อ่าชุดนี้เป็นลัก
อืม
ชุดนี่ชุดที่จะลงให้นี่เป็นลัก
เออชุดนี้
อืม หนึ่งสอง ห้าหกนี่ที่ปู
อืมเป็นหลัก
<coughs> หนึ่งหาหนึ่งหก
เออนี่อะไร
สองหาสองหกเนี่ย
เออ
อืม
นี่แหละใส่รูปใส่ซุ่ม
ปูจะเน้นนี่ได้พี่ท่านผู้ชม
เอา คนละฝาเนาะ
สูตรนี่ อืม
มาสรุปว่ากระเจียวนี้
อ่าเอาปู เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้า
นี่ละ
ครับปู
อืม มานี่ล่าง ล่างล่างล่าง ล่างเอาสามตัวนำ นะพระพุทธเจ้าออกมา เอา ทั่วทั่วมันดูไป
ครับ สามตัวแตกอีกปู
สามตัวแตกล่างก็เอาสองแปด
อืม สองแปด สามแปด สามเก้านี่บ่ปู
อืม
อืม
สามแปดมันอยู่ในนี่
ครับ
นั่นบ่เออนี่แหละแปดสามกลับกัน
นี่มีปู นี่ชุดที่ปูให้ตองวดชุดสาม
อืมเออนี่
อ่าเลขเลขไทย
เออ
ครับเลขเคียง เลขท้ายสามตัวนะครับปูลงให้
สามชุดนี่ก็มีเจ็ดแปดสามนี่สามตัวนี่เอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาก็ได้นี่ อืม
เจ็ดแปดสามติปู
อืม มันมัก
อืม
หนึ่งก็ เจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง ตอนนี้ละ
เท่านี้บ่ปู
อืม
กาชุดที่ปูจับให้ชุดนี้เด้อปู
เออกับชุ่มอ่าผู้เขาเจ้ามากกับอันนั้น
แปดเก้าห้า ศูนย์หนึ่งเก้านี่เด้อปู
เออกันมาได้หมด
อืม
แต่ว่าให้สรุปผู้สรุปซื่อ
อันนี้อันนี้ชุดต่องวดที่ปูให้พี่น้อง
ๆเออสุดเต็ม
อ่าชุดเต็มที่แรกที่ปูให้ได้ท่านผู้ชมเด้อแคปไปเบิ่งนำ
อืม อืม เบิ่งใส่กัน
จะมักบอ
อันเดียวกันนั่นละ
ครับ
อันเดียวกันเออ
อืม แต่ว่านี่สรุปมาแล้วตามนี่บ่ปู
เออแต่ว่าผู้ ผู้ที่สรุปเอาผู้ที่ทวดเอาเท่านี้
ครับ
นะ
อืม
อืม เอารวย
อืม รวยบ่ปูรวยเลยบ่ปู
รวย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 
โอ้
รวยๆใส่หลังสงกรานต์เลยนะปู่ค่ะ
รวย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 
เจ็ดแปดสามหกเจ็ดหนึ่งพี่น้องชุดสามตัว
ใช้คาถาก่อน อืม
อืม
เอาใส่กันน้ำ
เอาเน้นตัวใดละปูเน้นซ้ำนี่วงซ้ำนี่บ่อันนี้บ่อันไหนบนอันไหนล่างหรือจังไดหรือเน้นบนเน้นล่าง
เออ เออ อันนี้บน
อืม
อันนี้ล่าง
ครับอืม ครับปู วงบ่หรือซ้ำนี่หรือเน้นทั้งนี้
โอ้ยสิวงอยู่บ่ซ้ำนี่
อ่าคือคือคัดให้แล้วอันบ่
มันคือสิโหดโพด
อ่า นี่ท่านผู้ชมนี่ชุดชุดแรกที่ให้ต่องวดนะพี่น้องเนาะครับแคปไปเบิ่งน้ำนะพี่น้องเด้อเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าบ่เห็นเอ้า เลขปูเขาตัวใดคือบ่เห็นมันจะว่าเนาะครับพี่น้องนี่ครับ
เออการออกจากช่วงนี้ละ
อ่านี่ชุดสามตัว
ยังจะสรุปลงมาอีกไหม
ชุดแรกชุดสามตัวปูให้แปดเก้าห้าห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งเก้าอันนี้ชุดหลังคือบ่มีตัวนี้ปูคือคัดมา เอาเจ็ดแปดสามกับหกเจ็ดหนึ่งเอาในชุดนี้ไปบ่ปู
เออ เอาโค้งสุดท้าย
อืม ครับ บ่มีติดศูนย์ดิปูบ่มักติดศูนย์ดิของปูเนี่ยในสูตรเนี่ย
สวนกัดนี่เด้
อ่าจังว่าบ่เห็นปูจับลงไปได้ศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย
อืมถ้าเขียนลงก็ได้กันผู้มากกับเบิ้งใส่นี่ก็ได้ศูนย์
อืม อืม นี่ครับชุดนี้ปูจะมีศูนย์หนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเก้า
เออ ศูนย์ก็มี
อืม
ศูนย์หนึ่งเก้า
อืม ครับ
อยู่ในชุดมันนั่นละ
อ่าอยู่ในชุดนี้ยังอยู่ในชุดนี้อ่าผู้มักเนาะปูเนาะ
หาผู้มากก็เอา เออ
อืม หรือผู้มักในชุดตองวัดกับชุดนี้พี่น้องแปดเก้าห้าห้าหกเก้า
เออ เออ
อันนี้ชุดเต็มที่ปูให้ที่แรกนะครับเนาะเป็นบนเป็นล่าง
เออ
อันนี้ชุดที่ปูตัดมาให้แล้วเหลือเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าตัวเน้นบน
เอาออกจากนี่ละ
อ่าออกจากนี่
ตัวสำคัญ
หรือผู้ใดมักจับนี่บอกปูหนึ่งห้าหนึ่งหก
จับเออจับกันเนี่ยนี่ก็ได้
สองห้าสองหก
อืม
โอ้แต่ว่าปูบริจับให้ได้เนี่ย
บ่ให้จับเอารถ
อืม อืม
อืม
สองห้าขันมักกันนี้เนาะปูเนาะ
อืม
อืม อันนี้ชุดสรุปให้แล้ว
ผู้มักหนึ่งไหมงวดนี้ไหม
มักหนึ่งบ่ปู
อืมมักหนึ่ง
อืม
สิบห้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยมัก
อ่ามักหนึ่งอืม
อืม
ครับท่านผู้ชม
มักเจ็ดหนึ่งกับสิบห้าเนาะค่ะ
อืม อืม
มักศูนย์กับศูนย์สี่
อืม
อืมศูนย์เก้าเก้าศูนย์อย่างเงี้ยใช่รักนี่มันมีศูนย์
อ่า ศูนย์สี่ศูนย์เก้าอืม
ติด
อืมถ้าตัดเอาคือขันมากะศูนย์สี่ศูนย์เก้านี่ตัดเอา
อืมตัดเอาก็ได้เห็นเอฟ
แต่ว่าปูปูบริตัดให้เห็นบ่
ซีมัก บอ
อืม
เอฟ ซี มากกับเนี่ยเบิ้งสรุปอันนี้ชุดเตรียมกับชุดนี้ผู้ก็ตัดออกจากชุดนี้
อืม อ่า
อืม
ครับผม
เอฟ ซี เบิ้งอืม
อันนี้ชุดแรกชุดตองวดเด้อท่านผู้ชมนะชุดตองวดจะมีเลขสามตัวเคียงให้
อ่าชุดต้องงวด อืม เออมันอันเดียวก็
นี่ครับปูอะไรออกมาจากเก้าศูนย์เจ็ดที่มันออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ
อ่า
ครับปูกะ
บ่ได้เปลี่ยนแปลงหยัง
อ่า อันนี้ก็คือเป็นแค่ชุดสรุปคัดมาให้เนาะปูเนาะ
อ่าสรุปครับ
คัดมาให้แล้วนะครับบนล่างเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าแต่ปูเน้นนี่บ่จับในชุดนี่บ่ปูหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกนี่บ่
สี่ตัวนี่ละ
อืม สี่ตัวนี้มันเคยมาอันบ่ปู
เคยมา
อืม
งวดก่อนก็หกห้าสองออกมาสี่
ครับ
หกห้าสอง
อืม
อืม
ครับท่านผู้ชม
งวดมันก็มีเจ็ดศูนย์มันก็ศูนย์เจ็ดมันติดแต่เจ็ด
นะครับเนาะ อืม ตีตะเจ็ดอืม
อืม มันมาติดเลขตัวพี่
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะนี่ชุดตองวดกับชุดสรุปเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ นะครับเนาะหาผู้ใดมักชุดนี้แต่ว่าชุดนี้ที่ปูสรุปให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
อืม
ครับผม อ่านี่ครับ ชุดบนนะครับเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าพี่น้องนะครับหรือถ้ามักนี่
อืม
ชุดสี่ทิศปูมีเจ็ดหนึ่งสองแปดศูนย์สี่สามเก้า นะครับเนาะครับแต่ว่าในสูตรนี้ก็จับนี่ได้หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก
ผู้มาเก้าหากับตัวนี้ก็เขานี่แปดเก้าห้านี่
อ่า อืม
นี่กันนี่กับห้าหกเก้านี่ก็ได้นี่ตัวเดียวกันนี่นี่
อ่า เพราะว่านี่ปูจับมาชุดแรกเลยครับแต่ว่าชุดสรุปปูบริจับมาให้
อืม อืม อืม
อืม ครับเอาชุดล่างครับสองแปดสามแปดสามเก้านะครับเนาะครับสามตัวเจ็ดแปดสามหกเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
ถ้าชอบชุดนี้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ก็ตัดเอาท่านผู้ชมพี่น้อง
อืม
นะครับเนาะนี่ครับเอาชุดต่องวดนะครับเนาะกับชุดสรุปพี่น้องอันนี้ชุดที่ปูให้ต่องวด
อืม
นะครับเนาะ นี่สรุปแล้วนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
มัก มักหนึ่งมาเดี๋ยวไปเรียกงวดนี่
อ่ะหนึ่งบ่ปูเอาครับพอแอดมินบ่าวเฒ่าในคลิปหน้าท่านผู้ชมครับครับเนาะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาท่านผู้ชมครับ
มักหนึ่งอืม
แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ